ความสนุกของนักสะสมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือการได้สะสมของที่มีประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นของที่หายากนะครับ ทุกท่านเคยเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับ เป็นสากที่ซ่อนมีดด้านในด้วยนะ เมื่อก่อนนี้เนี่ยเวลาที่คนเคี้ยวหมากใช่ไหมครับ ก็จะมีมีดเชี่ยนหมากและ อันนั้นคือก็หายากเหมือนกัน เพราะว่ามีดเชี่ยนหมากเนี่ยจะมีแค่คนสนิทของหลวงพ่อท่านที่จะได้มา แล้วแบบมีต่ออักขระนะ ก็เอาไว้ หั่นหั่นหมากนะครับ ของหลวงพ่อเดิมก็มีนะฮะ ของหลวงพ่อบุญมีก็ก็เคยเห็นอยู่บ้าง แต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็นี่หนึ่งในสิ่งนั้นเหมือนกันเนาะ จะมีครกไม้เล็กๆ คุณเคยเห็นไหม เวลาหั่นหมากเขาจะมาตำตำตำให้ละเอียด แล้วก็ให้คนที่เคี้ยวหมากอ่ะได้เคี้ยว แล้วก็คือคนที่เคี้ยวหมากเนี่ย เขาอยากได้อะไรที่พิเศษพิเศษที่เป็นผลงานการปลุกเสกของหลวงพ่อเนาะ เขาก็เลยเอาด้ามสากเนี่ยไปให้หลวงพ่อปลุกเสกโดยให้ช่างต่ออักขระให้นะ ซึ่งตัวสากเนี่ยไซส์เล็กแบบนี้เนี่ยนะฮะ แน่นอนว่าเจ้าของเดิมเป็นคุณผู้หญิงแน่ๆ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีฐานะดีด้วยนะ แล้วก็ต้องแบบนับถือหลวงพ่อจริงๆนะครับ แบบว่าทำบุญบ่อยๆ ถึงจะได้สิ่งนี้มานะฮะ บริเวณด้านรอบเนี่ยจะมีอักขระที่จานเหล็กเอาไว้ เป็นยัน เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ่ะ ตรงนี้เป็นยันนะมะพะทะนะ เป็นหัวใจธาตุเนาะ นะ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ พอดีมันมืดนิดนึงถ่ายกลางคืน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นยันมหาอุดนะครับ แบบนี้นะ ก็เป็นผลงานการต่อของช่างปลิว เพราะว่าถามว่าดูได้ยังไงว่าช่างปลิว อ่ะ เดี๋ยวพามาดูแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน อ่ะ เนี่ยนะครับผม คือเห็นไหมที่ผมบอกเมื่อครู่นี้ เป็นการจานเหล็กโดยหลวงพ่อบุญมีนะครับ เนี่ย นะมะพะทะนะครับ แล้วก็มีอุดด้วยมหาอุดนะครับ ที่เจ๋งกว่าก็คือเนี่ยนะถอดออกได้เนี่ยถอดออกมาเป็นใบมีดนะฮะเดี๋ยวผมถอดดีๆกัน อ่ะ เป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ย นี่คือที่ถอดออกมาแล้วเนาะ เป็นยันพระเจ้าครอบโลกนะมะพะทะนะฮะ แล้วก็จะมีคาถาพระเจ้าห้าพระองค์เป็นนะโมพุทธายะ อุดด้วยอุณาโลมด้านบนเป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็ด้านล่างเนี่ยตรงพระคาถาเปิดจิตเห็นไหมครับ ที่มีลักษณะเป็นชั้นชั้นสามชั้นนะนะ ตรงนั้นเนี่ยถ้าเป็นฐานตรงๆ ก็จะเป็นของงานช่างเมืองคือเป็นงานรุ่นพ่อ แต่พอเป็นฐานโค้งเนี่ยก็สรุปได้ไม่กี่ช่างคือจะเป็นช่างปลิว ซึ่งก็จะเป็นรุ่นลูกของช่างเมืองเนาะ เพราะว่าองค์ประกอบลายมือเนี่ยบ้านช่างเมืองแน่ๆ แต่ว่าจะเป็นช่างในพ่อเขาตอกหรือว่าลูกตอกในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่เนี่ยพอเห็นฐานด้านล่างเนี่ยโค้งๆแล้วก็รู้แล้วว่านี่คืองานช่างปลิวนะ อุดด้วยอุณาโลมสามจุดนะครับด้านใต้ แล้วก็จะมีอิสวาสุตอกเอาไว้ หัวใจธาตุทั้งสี่ตอกเอาไว้ด้วยนะฮะ ตรงปลายอุดด้วยอุณาโลมแล้วก็มีกระบองท้าวเวสสุวรรณ ใบเนี่ยเป็นเหล็กขาวนะ จริงๆจะเรียกว่าเหล็กก็ไม่เชิงหรอก แต่ว่าในนักสะสมก็จะเรียกว่าเหล็กขาว มีเหล็กดำกับเหล็กขาวนะอันนี้มันเคลือบนิกเกิล ก็จะเกิดสนิมได้ยากหน่อยนะฮะ พอเป็นช่างรุ่นลูกปั๊บก็จะตีได้ว่าเล่มนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นราวประมาณปี สองพันห้าร้อย สิบ นะถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะวิเคราะห์ได้ประมาณนี้ ก็รับประกันแท้ให้นะครับ ได้เลยเนาะ ส่งออกบัตรสมาคมก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวที่ร้านก็ออกบัตรให้เหมือนกัน เป็นรับประกันแท้นะครับผมนะ ของหายากเนาะ จริงๆแล้วมูลค่าเนี่ย เอ่อ ตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ คุณผู้ชม ถามว่าสูงไหม สูงแหละนะ แต่ว่าตอนที่ผมไปปิดมาเนี่ย เจ้าของเดิมเขารับมรดกมา ตกทอดมา ก็ปล่อยยากหน่อย ก็เลยได้มาราคาสูง แต่ว่าที่ยอมปิดมาเพราะว่าอยากจะได้รีวิวของแปลกๆบ้างนะครับผม ซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ที่นิยมเล่นงานแบบนี้เนี่ยนะ เพราะว่ามันลักษณะคล้ายๆกับของแบรนด์เนมอะ เวลาเราศรัทธาในหลวงพ่อ แล้วเขามาคุยกันบอกเนี่ยฉันมีแบบนี้นะ ของหลวงพ่อบุญมีนะ นะ ก็จะแบบรู้สึกว่า อ้าว พราว รู้สึกว่าจะโดดเด่นในกลุ่มนะครับผม แต่ว่าก็จะมีอีกหลายๆแบบเนาะ เพราะว่าในยุคแรกของหลวงพ่อบุญมีท่านเนี่ย ถ้าใครจะให้หลวงพ่อท่านทำมีดให้ เอาอุปกรณ์มา เอาวัสดุมา นะ เช่นแบบ อ่า อยากได้ด้ามเขาใช่ไหม ก็เอาด้ามเขาไปด้วย พร้อมกับพวกฝักฝึกอะไรไป เดี๋ยวช่างทำให้ รอหลวงพ่อปลุกเสกเสร็จปั๊บ อาจจะไปรับได้เลยนะครับ เมื่อก่อนนี้ซื้อขายกันเล่มละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ โอ้โห มูลค่าหลักหมื่นนะครับ ตั้งแต่มี ถ้าจะเล่นหลวงพ่อบุญมีนะ เวลาผมไปปิดตามบ้านเนี่ยนะครับ เอาแค่มือแรกอย่างเดียวเนี่ย ก็อาจจะต้องจ่ายประมาณ สี่พันห้าร้อย ไม่เคยต่ำกว่านี้เลยนะ ผมเอาเข้ามาเนี่ย ถ้าเป็นไซส์แบบมาตรฐานนะ สี่พันห้าร้อย ขึ้นไป แล้วก็อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บวกลบแล้วแต่ประมาณนั้นนะครับ ถ้าสภาพดีก็อัพเข้าไปอีกนะฮะ แล้วเวลาผมปล่อยเนี่ย ที่ผมปล่อย อ่ะ บางทีอาจจะมี ห้าพันห้าร้อย เพราะว่าเราได้มา สี่พันห้าร้อย ใช่ไหม ก็จะ ห้าพันห้าร้อย ถ้าได้มา หกพัน ก็จะเรทขยับขยับไปประมาณหนึ่ง ปล่อย เก้าพัน ก็อาจจะได้มาสัก เจ็ดพัน อะไรประมาณนี้นะครับ คือก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นสายหลวงพ่อบุญมีเนี่ย มันจะมีช่างอยู่สองยุคเนาะ จะเป็นยุคแรกคือยุคพ่อเลยนะ รุ่นพ่อเนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดช่าง รุ่นลูกยุคสองจะมีทั้งหมดเก้าช่าง รุ่นลูกเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ยุคกลางถึงยุคปลายของหลวงพ่อนะฮะ นี่คือในการสะสมแบบนี้นะฮะ ถ้าสะสมในรุ่นลูกจะราคา หนึ่งหมื่น บาทบวกลบสามารถเก็บได้ นะฮะ มีเงินประมาณนั้นสามารถเก็บได้ ถ้ารุ่นพ่อ สองหมื่น บาทบวกลบสามารถเก็บได้ นะ หรืออาจจะสูงกว่านั้น เพราะว่าผมเคยปล่อยเอ็นข้าวเกรียบไปแบบราคาสูงๆเลยนะครับ เล่มละ ห้าหมื่น บาท ของหลวงพ่อบุญมีนะ นะ สามหมื่น กว่าก็เคยนะฮะ หรือว่าแบบปล่อยเล่มละหลักแสนก็เคยเหมือนกัน แต่นั่นคือหายากจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ใครจะสะสมนะครับผมก็ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ครับ สนุกตรงที่รู้ว่าตอกอะไร รู้ว่าบูชาแล้ว ในพระคาถาที่ตอกเนี่ย เขาสื่อถึงอะไร เขาบอกถึงอะไร ประวัติศาสตร์เป็นยังไง นั่นคือความสนุกและความสุขนะครับ แล้วก็เรื่องของความเชื่อ อันนั้นแล้วแต่บุคคล ส่วนผมเชื่อแน่นอน ขอบคุณทุกท่านครับ